แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับผม มาครับวันนี้เราจะมาล้างแค้นปลานะครับ โอ้โห กัดเบามากด้วย ไอ้มานี่มึงมานี่ แป๊บหนึ่งไอ้ อืมแป๊บหนึ่งไอ้อืมมานี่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  กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมแจ็คกี้แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับผมสวัสดีครับกูนะแจ็คพาเจ๊งวันนี้กูจะมาทำการแก้เผ็ดไอปลาที่มันเล่นกูไปก่อนหน้านี้ อืมอืม โอ้โห กัดเบาด้วย อืม หลุด โอ้ยเอายางกูไปเลยออกแล้วไม่มีใครลบคำสาปพาเจ๊งกูได้
ไม่มีใครลบคำสาปกูได้
กูแค้นมากๆมึงเจอกู
คุณจะเข้าใจหรือไม่ เขาจ้องจะเล่นคุณ
วันนี้เราจะมาตกกันที่หมายเดิมแต่เราจะมาซ้ำเพื่อที่จะเอาปลาให้ได้มากที่สุดกูแค้นมากๆหมายนี้วันนี้เรามากับรอกคาซิตัสนะครับแล้วก็คัน เอส เอ็น เอส Amazon คันนี้เป็นเวทสิบ ยี่สิบนะครับยังไงก็ต้องดีกว่าคูซ่ากับอัลฟาที่ประกบกันของผมแน่นอนแต่ข้อเสียของการเล่นตัวนี้ก็คือมันจะหนักต้องตีเหยื่อหวดแรงๆหน่อยแต่ถ้าปลาติดเนี่ยงัดทีนึงรู้เรื่องเลยนะครับตัวใหญ่ตัวเล็กเจอกูหมดโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มลุยตกกันเลยดีกว่ามาดูหมายของเรากันก่อนก็เราจะมาซ้ำกันที่เดิมเพื่อที่จะหาปลากันต่อตรงเนี้ยมีปลาค่อนข้างที่จะเดือดแล้วก็เยอะเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะงัดมันขึ้นมาหลังจากที่เรางัดมันขึ้นมาได้นะครับเราจะทำการกระทืบมันนะครับ
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
ไปลุย ไม่ได้ปรับรอกเลยยังไม่ได้ปรับรอกเท่าไหร่ หลายคนก็คิดถึงคาซิตัสผมนะครับที่ว่าพี่แจ็คโอ้พี่คาซิตัสพี่หายไปไหนทำไมพี่ไม่ทำคลิปเอามันมาเล่นบ้างเลยอะไรเงี้ยทำคลิปแต่ละทีมันมาบ้างอะไรเงี้ยอ่ะมาวันนี้คือผมไม่ใช้คาซิตัสเพราะว่าผมอยากเล่นอัลฟาไงคือมันตีมันแล้วก็ลื่นกว่าผมก็เลยเลือกเล่นอัลฟาบ่อยสุดแต่คาซิตัสเนี่ยผมจะใช้เฉพาะงานหนักๆนะครับงานลุยๆวัดปลาโหดๆอย่างเงี้ยผมจะใช้คาซิตัสเป็นหลักนะครับ แต่ใจนึงอะผมอยากเล่นทาทูล่าแล้วนะอยากซื้อทาทูล่ามาสักตัวหนึ่งไม่ก็อาจจะกลับไปซื้อโคลาโดดีซีมาเหมือนเดิมนะครับเอามาใช้แทนคาซิตัสนะ มาละ น้ำเป็นตะไคร่นะครับเขียวเลยเนี่ยมือกูเขียวเลยตอนนี้ ไปไหนกันหมดวะ ไปไหนกันหมดมึงไม่กัดล่ะ ฮะมึงไม่กัดล่ะ รอบที่แล้วมึงกัดกูโหดมากนะมึงเอาเหยื่อกูไปอะทำสายช็อคกูขาดด้วยมาวันนี้กูจัดเลยสามสิบปอนด์ของค่ายยูสลิเดี๋ยวมึงเจอกูเลยอะแป๊บนึงย้ายทินก่อนโหเขียวไปหมดเลยมือกูโอ้ยนี่ครูบอยอร่อยไหมล่ะมึง โยนไปปุ๊บแตกเลย ปลากระเจิง แต่ตอนนี้อากาศร้อนมากฮะ ไม่รู้จะมาไหมปลา ที่นี่นะฮะ การเคาะเหยื่อเนี่ยไม่ค่อยกัดเท่าไหร่ส่วนใหญ่ต้องกอกลับมาเนียนๆนะฮะถึงจะกัด แต่มันมีครับมันมีตัวมันหลงเหลืออยู่แน่นอนเพราะว่าวันนั้นอะกัดสองสามรอบ กูหวดไปตั้งแรงไปแค่ตรงนั้น
Finish him. Get over here!
ไม้แรกไม้แรก อุ๊ย
หลุดเบ็ดขาด เบ็ดขาด
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ขาดไม่ขาดลอกลอกพังลอกพัง <laughs> เดี๋ยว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 ลอกผมเฟืองหลุด ได้
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
พอปล่อยปล่อยเลยลูกปล่อยเลย นึกว่าเฟืองหลุด
เห็นหลุยเลยปลาอะไรวะ โอ้โห
เฮ้ย ช่อนใหญ่
ช่อนใหญ่ ปลาช่อนใหญ่ถ่ายป่ะ โอ้โอ้โอ้ยครับ โอ้โห
<laughs> แน่นอนจริงๆเพราะเมื่อกี้มันกัดไปตึงอ่ะคือถ้าคน
เฮ้ยมันกินตอนไหนอะ ว่าที่มันตืดๆนี่คือเรารู้แล้ว
ไอ้ไม่ตอนแรกอะผมไม่รู้แต่ว่าที่ที่ผมเช็คสายเมื่อกี้คือสายมันวิ่งวิ่งไปแล้วผมเห็นสายมันตึงๆนิดนึง
อ่า อ่าเห็นมันลอยลอยลอยเออพี่ก็
อ่าผมก็เลยวัดไปเลย
เออ
ใช่
กินง่ายปลาตาบอดปะวะ
ไม่บอดนะแต่อุ้ยแต่กลืนลึกด้วย <laughs> น่าจะโลกว่า
โลโล
โล
โลโล
ตอนแรกผมนึกว่าแปดเก้าขีด
อืม
อืมหลุดแล้วเยี่ยมกระแดกกระแดก
เฮ้ยขอโทษนะเว้ยตัวนี้แน่เลยไอ้ที่ว่าวันนั้นเล่นสายผมขาดอะ ไม่มันตึงวะ แทบเหยื่อไปดูดไปเบาๆเฮ้ยดูดไปนะเนี่ยเบ็ดเปิดเนี่ยปกติลุงตีปลาปะเนี่ย
ไม่ ชอบ อืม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 วิ่งจี๊ดเลย
หลุด ฟองแตกเลย
ฮะ
ฟองแตกเลยเห็นไหมโอ้โหเล่นเหยื่อเกือบหลุดเหยื่อขาดเลยปากขาดเลย
อุ้ย
โอ้โห ฟองแตกเลยฟองใหญ่เลยลุงแสดงว่าตัวใหญ่นะ
ผมได้พลาดเลยอ่ะ
กัดนะครับเมื่อกี้แต่กัดเบากัดแล้วก็หายเฉยเลยลงไปไม้แรกเองมา เอาฟ้าลุยหน่อยเว้ย
ไม่ต้องพูดมากรีบรีบพากูออกไป
ได้เวลาฮีโร่
กูว่ามันหลับมันนอนแล้วแหละมันคงร้อนอ่ะ เพื่อนมันโดนไปตัวหนึ่งแล้วมันก็คงจะแบบว่าโอ้ยเพื่อนกูโดนเว้ยเอ้ยเราหนีเร็วอย่าไปกัดนะเว้ยไอ้ปลายางตัวสีเหลืองเหลืองเรืองแสงเนี่ยชัวร์กูว่าอย่างนั้น อยู่นู่น มันอยู่ตรงนู้นครับท่านผู้ชม ตอนนี้รอกผมก็ได้ทำการสั่ง spool เรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสีแดงแล้วก็เดี๋ยวจะสั่งแขนจับใหม่นะฮะแล้วก็ star deck นะแต่งพอประมาณนะไม่ต้องเยอะมีคนมาลงของผมไว้เต็มเลยนะครับมีนะครับเสายึดตัวตัวเกียร์สายนะครับสีแดงแล้วก็ครอบตัวหนอนนะครับครอบเฟืองตัวหนอนนะสีแดงนะครับแล้วก็จุกปิดเขาควายสีแดงนะโอ้แล้วก็น็อตนะครับน็อตเป็นสีดำกับสีแดงก็มีนะฮะมีคนมาขายผมเต็มเลยนะตอนนี้ผมอยู่กลุ่มคนชอบแต่งรอกไดว่าอัลฟานะฮะนะสิงมานานแล้วนะตั้งแต่มาเล่นรอกตัวนี้ปุ๊บก็คุณปืนก็ให้ผมมาอยู่กลุ่มนี้นะครับเข้ามาสิงอะไรเงี้ยอ่าแล้วผมก็หาคนที่ขาย spool เลตัวนี้นะฮะก็มีคนขายอยู่นะฮะมันตอนแรกผมนึกว่าสามสิบสองมิลแต่เขาบอกว่าตัวนี้มันสาม สามสิบสามมิลนะมันไม่ใช่สามสิบสองเพราะมันเป็นตัวเก่านะครับ กัดแล้วครับ กัดเบา กัดเบามากด้วย
Finish him. Get over here!
อืม อืม มานี่มานี่ อ่าค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นครับ ไอ้มานี่มึงมานี่ มานี่มึง ได้รังแขนแล้วอืมอืมอ้า เฮ้ย อืม ไอ้ ย่าเรียบร้อยนี่นะฮะประมาณกี่ขีดดีหกขีดนะฮะหกเจ็ดขีดไม่ถึงโลแน่นอนครับตัวนี้ไซส์กำลังดีเลยนะฮะนี่ไม่ดาบด้วยนะโอเค เก็บเข้าสู่สต็อกของเราอีกหนึ่งตัวกัดเบานะฮะตัวนี้เป็นไงเจอ สามสิบปอนด์มาหน่อย วันนี้กูเซ็ตของมาหมดนะฮะ อันนี้ก็สายที่ผมผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นของดิฟไลน์นะ ศูนย์จุดแปด นะครับ ส่วนสายหน้านะครับ เป็น shock lead สามสิบ ปอนด์นะครับ ก็ใส่เข้ากันกับตัวเบ็ดเท็กซัสนะครับ แล้วก็ทำเป็นชุดของเท็กซัสของผมเองที่ผมชอบ ผมชอบทำแบบเนี้ย เป็นชุดของผมนะครับ เล็กๆเก็บเอาไว้ เผื่อผมจะได้ปีนเหยื่อง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับสาย shock lead ของยูซูรินะครับ ก็ใช้ตัวของดีๆไปเลยนะฮะที่ผมใช้กะว่ามาแก้เกมไปเลยนะฮะวันนี้ เมื่อกี้รอกดังแก๊กเดี๋ยวผมตกใจเลยนึกว่าเฟืองไปแล้วนะฮะเพราะว่าอัลฟาผมก็ถอดถอดล้างเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ แต่ไม่ได้แบบว่าถอดล้างแบบเออไปออกหมายหนึ่งครั้งแล้วถอดเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่นะฮะต้องแบบเละๆอย่างครั้งเนี้ยเนี่ยเละมากนะฮะเดี๋ยวจะถอดล้างอีกทีตอนอะไรแต่งมานะฮะก็เดี๋ยวล้างแล้วก็แต่งไปด้วยเลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนสายเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าผมกำลังสั่งรอก spin นะครับกับคัน spin มานะกำลังรอมาส่งนะฮะอนาคตนะครับคุณก็จะได้เห็นผมเริ่มเล่น spin บ้างแล้วนะครับหวด spin แป๊บหนึ่งอ้าย อืมแป๊บหนึ่งอ้าย อย่าเพิ่งโทรมา ผมกำลังเยอะปลาอยู่เด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ อ่ะ กูถือโอกาสนี้เลย ฮัลโหลครับ ครับผมอ๋อพี่พี่วางไว้ข้างๆไอ้นี่ก็ได้ตรงถังขยะก็ได้พี่เดี๋ยวผมให้คนออกไปรับข้างนอกครับขอบคุณครับ
Unda oh.
โอ้ชิวจัดคุยโทรศัพท์แล้วติดปลาอ่าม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 ึงต่อกับกูมา มานี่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 ไอ้หนูมานี่ มานี่มานี่โอ้ย ทำไมวันนี้พี่หมานพี่ตึงจัง
เสียเส้นเสียสติ
นี่นะฮะ วันนี้ก็เอาเพียงแค่สามแต้มพอเราได้มาแก้แค้นแล้วก็แค่นี้แหละเนาะสามตัวกับรอกสองตัวนี่เลยตัวแรกตัวใหญ่ตัวนี้ตัวที่สองนี่ตัวที่สามเดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ดีกว่าวันนี้ก็ไม่เจ๊งแล้วไป